การปลูกผักสวนครัวในครัวเรือนก็จะเป็นกิจกรรมที่สร้างความรักความสามัคคีนะครับแล้วก็เป็นกิจกรรมร่วมกัน โดยให้ทุกคนมีส่วนร่วม ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับชวนผู้ว่าการจังหวัดเนี่ยก็จัดให้มีการปลูกสวนแปลงผักนะครับเพื่อรณรงค์แล้วก็เป็นตัวอย่างให้กับพี่น้องประชาชนให้ข้าราชการในระดับจังหวัดหัวหน้าส่วนราชการท่านนายอำเภอ ผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ ได้นำไปปฏิบัติแล้วก็รณรงค์ให้กับวัดและโรงเรียนในการดำเนินการในส่วนนี้นะครับแล้วก็ ประชาชนในพื้นที่ในแนวคิดนี้เนี่ยก่อนที่เราจะพัฒนาพี่น้องประชาชนนะครับข้าราชการในพื้นที่จังหวัดเนี่ยเราก็ต้องเป็นผู้นำ ก็จะเป็นคลังอาหารให้กับพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นระดับหมู่บ้านตำบลอำเภอแล้วก็จังหวัดเองเราก็จะได้ประหยัดตรงนี้แล้วก็สามารถที่จะสร้างเป็นเศรษฐกิจชุมชนในการขายต่อได้อีกอย่างหนึ่งก็เป็นการลดค่าใช้จ่ายให้กับครอบครัวอีกอันหนึ่งก็เรื่องของสุขภาพนะครับเมื่อเราปลูกเองเราก็มั่นใจนะครับว่าปลอดสารพิษแน่นอนตรงนี้ หากมีเยอะก็จะได้แบ่งปันให้กับเพื่อนบ้านได้
ในส่วนของ กรมการพัฒนาชุมชนนะครับเราได้ทำเรื่องนี้มาด้วยการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาเป็นแนวทางในการขับเคลื่อนการสร้างความเข้มแข็งของชุมชนเพราะการสร้างความมั่นคงทางอาหารก็เป็นอีกมิติหนึ่งในเรื่องของความมั่นคงถ้าทุกครัวเรือนมีความมั่นคงมีอาหารเพียงพอนะครับทั้งในส่วนของพืชผักโปรตีนนะครับและการจัดการในเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับก็จะส่งผลให้ชุมชนมีความมั่นคงอย่างยั่งยืน ผู้นำต้องทำก่อนนะครับซึ่งท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับท่านได้ใช้พื้นที่นะครับบริเวณจวนเป็นพื้นที่สำหรับการปลูกผักสร้างความมั่นคงทางอาหารเพื่อเป็นต้นแบบนะครับในการสร้างพลังในการขับเคลื่อนและส่งผลให้ทุกครัวเรือนเริ่มดำเนินกิจกรรมนี้จนเป็นวิถีชีวิตในการปลูกผักไว้ริมบ้านริมรั้วเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร
พี่น้องประชาชนทุกครัวเรือนทุกครอบครัวก็จะสามารถที่จะดูแลตัวเองได้ประหยัดค่าใช้จ่ายแล้วก็สามารถแบ่งปันสร้างกิจกรรมให้กับ ลูกๆในการเรียนรู้ทำกิจกรรมนะครับดูแลตัวเองทำอาหารเองเป็นประสบการณ์แล้วก็สามารถเอาไปใช้ดำรงชีวิตในอนาคตได้